สวัสดีครับ อัปเดตอากาศและเส้นทางฝนกันเช่นเคยครับพี่น้องในวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายน 2566 แล้วก็จากภาพที่ทุกท่านเห็นนะฮะก็เป็นโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนนะฮะอันนี้ของค่ายอเมริกานะฮะเป็นโมเดลของ GFS นะฮะซึ่งเป็นโมเดลระยะไกลพี่น้อง ครึ่งเดือนนะฮะ2สัปดาห์ก็คือวันที่ 11นะฮะตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ 25 มิถุนายน และทั้งหมดนะฮะก็จะเป็นคำแนวคำตอบของคำถามที่หลายต่อหลายท่านเหลือเกินนะครับพี่น้องถามไถ่กันเข้ามา ทุกๆวันนะไม่เคยขาดสายเลยฮะ บางท่านก็รอฝน บางท่านรอฝนฝนไม่ตกก็ด่าฝนนะฮะ แล้วก็บางท่านฝนตกก็ด่าฝนอีกเหมือนกันนะฮะก็เมื่อยใจเลยนะฮะพออ่านแล้วเมื่อยใจไม่รู้ไปอย่างไรดีนะฮะ ว่ากันด้วยฝนจะทิ้งช่วงนี้เมื่อไหร่นะฮะก็คงจะต้องวางแผนทำนาหว่านข้าวกันนั่นแหละครับผมดูแล้วเนี่ยใช่ไหมครับถึงถามกันเข้ามามากมายต้องถามพี่น้องก่อนนะฮะ โดยเฉพาะท่านที่ติดตามใหม่คำว่าฝนทิ้งช่วงนั้นเนี่ยเราเข้าใจตรงกันไหมเอ่ยนะฮะพี่น้อง โดยฝนทิ้งช่วงนั้นนะไม่ได้หมายความว่าฝนไม่ตกเลยนะครับพี่น้องถ้าเป็นคนก็คือน้องฝนไปมีแฟนใหม่หรือแต่งงานใหม่จนไม่ได้กลับมาหาพี่ช่วงอีกเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะครับ ทางอุตุนิยมวิทยาเขาให้ความหมายว่าฝนยังคงตกอยู่ในทุกวันนะฮะฝนทิ้งช่วงหรือวันเว้นวันนะฮะเว้น2วันก็ว่ากันไปแต่จะตกในปริมาณเล็กน้อยนั่นก็คือไม่เกิน 1-1.5 มิลลิเมตรติดต่อกันเป็นระยะเวลา ครึ่งเดือนนะฮะหรือ15วันนั่นเอง2สัปดาห์ขึ้นไปเขาถึงเรียกว่าลักษณะแบบนี้ ว่าฝนทิ้งช่วงนะครับพี่น้องพอเข้าใจกันนะครับดังนั้นเรามาดูกันเลยนะครับ พื้นที่ไหนมีทรงโดนทิ้งกันบ้างนะฮะเริ่มที่สัปดาห์แรกนะตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่17ฮะ พี่น้องดูปริมาณฝนนะสเกลด้านล่างที่ลูกศรนะฮะลูกศร ประกอบด้วยเห็นไหมครับก็จะเข้าใจกันดีฝนถ้าตกไม่เกิน 1-2 มิลลิเมตรก็จะเห็นเป็นสีขาวถึงสีฟ้าอ่อนฮะ แต่เอาจริงๆแล้วถ้าพี่น้องจะหว่านข้าวต้องฝนยังไงล่ะครับผม ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ จะหว่านข้าวนี่ผมว่าตกในระดับสีฟ้าแก่ๆมาหน่อยไม่เกิน 3-5 มิลลิเมตรให้ตกทุกๆวันอีกนะฮะน้ำก็ไม่น่าจะท่วมขังนานะครับอันนี้พี่น้องพิจารณาเอากันนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่เก่งกับผมอยู่แล้วในเรื่องเกษตรกรรมนะฮะผมก็แนะนำได้เฉพาะ ดินฟ้าอากาศนี่เองแต่จากโมเดลช่วงนี้พี่น้องก็จะเห็นว่าก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจนกระทั่งถึงนู่นแหละครับซึ่งก็มีพื้นที่สีขาวถึงสีฟ้าเห็นไหมฮะ ก็คือไม่เกิน2มิลเนี่ยฮะทั้งในภาคเหนือล่างนะฮะกลางอีสานภาคใต้นะฮะตั้งแต่พรุ่งนี้ไปขยายวงกว้างขึ้นนะฮะนั่นก็แสดงว่าอะไรครับพี่น้องการลดลงของฝนนะฮะลดลงแล้วนะครับโดยเฉพาะปลายสัปดาห์คือตั้งแต่วันที่16เนี่ยวันหวยออกไปนะครับพื้นที่ฝนลดนะฮะฝนหายขยายกว้างขึ้นเห็นไหมครับตั้งแต่16ถึง17เนี่ย2วันเนี่ยฮะ ไปดูสัปดาห์ถัดไปนะฮะตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่25นะ7วันนะฮะ18ถึง25มิถุนายนที่น้องก็จะเห็นว่าฝนลดลงต่อเนื่องนะฮะ ถึงกับไม่ตกเลยในเกือบทุกภาคนะฮะไปจนถึงวันที่22จากนั้นโมเดลเขาก็จะให้ฝนกลับมาใหม่ฮะตกในระดับ5มิลลิเมตรนะฮะหมายถึงสีน้ำเงินแล้วก็ไปสีเขียวขึ้นไปฮะทางตอนบนแต่ทางภาคใต้นั้นฝนก็ยังคงน้อยต่อเนื่องนะฮะซึ่งสาเหตุจากอะไรเราก็ต้องไปดูกันใกล้ๆฮะ ดังนั้นวิเคราะห์จากโมเดลฝนนะตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่25มิถุนายนไม่เข้าเกณฑ์ฝนทิ้งช่วงนะถ้าจะเอาตามที่ไม่เกิน1ถึง 1.5 มิลลิเมตรนะฝนไม่ทิ้งช่วงนะครับก็ตกปกตินะฮะแต่การวางแผนนะฮะแต่ช่วงตั้งแต่กลางเดือนไปนะฮะตั้งแต่วันที่15ไปตามที่เราพูดกันมาข้างต้นนะฝนก็จะน้อยลงนะพี่น้อง ก็น่าจะหว่านข้าวได้หรือเปล่าครับ และส่วนตัวคาดว่าปริมาณฝนที่ตกลงมาจริงจะน้อยกว่าที่เห็นในโมเดลอีกแน่นอนนะฮะ เพราะอะไรครับเพราะประสบการณ์เขาสอนบอกผมมาแบบนั้นนะฮะ และที่สำคัญวันที่23ไปฝนก็อาจจะไม่ได้เพิ่มตามโมเดลแสดงหรอกครับ แนวโน้มส่วนใหญ่แบบจำลองมักจะแสดงค่าฝนมากกว่าค่าจริงเป็นกิจวัตรอยู่แล้วครับพี่น้องก็พิจารณาเอาครับคงไม่มีใครถามมาแล้วนะครับสำหรับฝนทิ้งช่วงเมื่อไหร่ส่วนคนต้องการฝนก็ดูทรงตามนั้นได้เลยนะฮะทั้งด้านภาคตะวันตกที่ฝนยังน้อยอยู่แถบเมืองกาญภาคกลางอะไรแบบนี้ฮะก็ดูวันไหนก็มันก็จะออกแนวนั้นนะ กลับไปดูสภาวะอากาศในวันนี้กันฮะจากภาพลมมรสุมเซาเวสหรือลมตะวันตกเฉียงใต้วันนี้ยังคงพัดด้วยกำลังค่อนข้างแรงถึงแรงนะครับเข้าปกคลุมพื้นที่ภาคกลางฮะตะวันออกภาคใต้เหมือนเดิมที่เพิ่มเติมคือวันนี้พัดด้วย ฮะพัดผ่านพื้นที่ภาคเหนือด้วยกำลังอ่อนนะฮะแล้วก็พัดกำลังปานกลางปกคลุมพื้นที่อีสาน โดยยังคงมีร่องมรสุมพาดเอียงนะฮะเอียงมาทางตอนบนของประเทศไทยนิดหน่อยนะฮะพ้นไปเล็กน้อยดังนั้นวันนี้ฝนจะมาเน้นทางเหนือนะฮะภาคเหนือด้านตะวันออกนะฮะไม่ใช่ตะวันตกนะฮะทางใกล้ๆร่องนะฮะและอีสานบนใกล้ร่องนะครับโดยที่พี่น้องจะเห็นว่าทรงลมมรสุมที่ปกคลุมตอนบนตั้งแต่ช่วงเที่ยงบ่ายไปปรับทิศนะฮะ เป็นแนวพัดยกรางขึ้นไปนะฮะยกรางยกล่องขึ้นไปเห็นไหมครับทำให้หลายพื้นที่เย็นค่ำนะฝนจะยกตัวดีนะสำหรับพื้นที่ภาคกลางนะแต่วันนี้เหมือนบุญมีแต่กำบังนะจะมีตัวตัดเกมไม่ให้ทะลุชั้นฝนปานกลางถึงหนักเลยฮะ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ยังคงมี โดนลมเย็นแห้งแทงผ่านขึ้นมาผสมพัดปกคลุมฝนด้านล่างนะฮะจึงยังน้อยฮะฝนยกตัวไม่ดีแล้วก็จะมีฝนตกขึ้นนะฮะฝนตกขึ้นได้ในภาคใต้เหมือนเดิมก็คือฝั่งตะวันตกแนวรับลมเท่านั้น โดยภาพถัดไปเป็นการเคลื่อนไหวของลมคู่ขนานนะฮะอย่างกระแสลมบนในบรรยากาศชั้นกลางฮะวันนี้ยังคงพัดด้วยกำลังปานกลางเลยทีเดียวฮะแล้วมาพัดแรงซะด้วยนะครับปกคลุมพื้นที่ภาคกลางอีสานตะวันออกและภาคใต้แต่ทรงการพัดของลมบนเป็นไงครับพี่น้อง เห็นไหมครับสะกดเลยนะฮะแทงกดลงแล้วก็จะทำให้ฝนในภาคกลางและอีสานล่างลดชั้นลงมานะฮะบางส่วนเลยนะครับ จากแล้วฝนมันก็จะโปรยปลายเล็กน้อยถึงโปรยปลายนะฮะโดยที่ พื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานนะฮะลมบนพัดด้วยกำลังอ่อนไม่ส่งอิทธิพลใดๆในขณะที่ภาคตะวันออกด้านชายฝั่งนะฮะก็ยังเจอลมประสานล่างบนนะฝนก็ดีอย่างต่อเนื่องนะฮะสำหรับภาคตะวันออกแถวจันทบุรีตราดนะฮะติดชายฝั่งทะเลและระยองเมื่อลมคู่ขนานเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้ตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่11มิถุนายนนะฮะ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดบึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนม มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีบุรีรัมย์ ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ฝนก็น่าจะประมาณจังหวัดละ1กระป๋องนมนะครับโดนลมบนเป่าทิ้งเป็นบางส่วนตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดชัยนาทลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่นะครับ ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตนะฮะในขณะที่สป.ลาวเพื่อนบ้านก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ก็ตกได้ในทุกแขวง คลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูง2เมตรแนวภาคตะวันออกนะครับโดยที่อันดามันคลื่นสูงยังสูงอยู่นะครับ 2-4 เมตรสวัสดีครับ